I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องกินเที่ยวนำกัน EP นี้ผมก็สิพาเพื่อนๆมากินซีฟู้ดเด้อครับมื้อนี้เพิ่งเลิกงานมาก็เพิ่งไปซื้อมาครับก็สิมีกุ้งครับ อันนี้น่าจะเป็นกุ้งแช่บ๊วยครับ แต่ว่าไซส์ใหญ่อยู่ครับนี่ครับไซส์ส่ำนี้ตัวใหญ่บ่ครับเพื่อนๆครับ กุ้งแช่บ๊วยแล้วก็สิมีหมึกหอมหมึกหอมตัวใหญ่ๆครับเบิ่งใหญ่บ่เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาไปลวกใส่พวกตะไคร้พวกใบมะกรูดนะครับนี่ครับกุ้งแล้วก็สิเฮ็ดไว้กินดิบๆสักตัวสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีหอยนางรมครับซื้อมาหอยนางรม3กระปุกซื้อมาไปซื้ออยู่ตลาดมาเพิ่งเลิกงานครับ แล้วก็อันนี้ใหญ่บ่นี่ครับกินเบิดนี่ก็สิคอเลสเตอรอลหลายอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆครับเอาลวกใส่แบบนี้เลยครับขี้คร้านย่างนะครับขี้คร้านดังไฟนะครับก็ลวกใส่แบบนี้เลยใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหอมๆนะครับลวกเอาครับแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกเมนูหนึ่งครับกุ้งลวกเอาเลยครับบ่ต้องย่างนะครับมันจะสุกเร็ว <laughs> ครับไว้สะดุ้งน้ำนิดนึงมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งครับเดี๋ยวเริ่มจากหอยนางรมก่อนเลยครับว่าจะหวานบ่นะครับนี่ครับหอยนางรมครับหอยนางรมหลายๆตัววางไว้ก่อนใส่หอมเจียวใส่พริกเผาครับมือหนึ่งกะจับอันนี้ไว้นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับอีกคำหนึ่งตักไปก่อนเดี๋ยวขาดบ่ได้ขาดบ่ได้อันนี้ครับน้ำบักตูมปิดโลโก้ไว้อย่าให้คนเห็น หวานๆครับ เข้ากันกับผักกระถินอีหลีครับ กินละ กินหอยนางรมแล้วกินอันนี้ตามเข้ากัน นี่ครับเพื่อนๆ อีกเมนูหนึ่งครับ อันนี้ปลาหมึกผมเอาไปลวกมาแล้วเด้อครับ ลวกใส่นี่ครับ ใบบักกูด แล้วก็ตะไคร้นะครับ หอม บ่กลิ่นคาวเลยครับ ได้แต่กลิ่นตะไคร้ครับ เดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งนะครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่บ่ครับ เบิ่งพุ้นนะครับ ผมจะกินให้เบิ่ง จิ้มกับอันนี้เลย น้ำจิ้มนี่ผมตำเองเด้อครับ แต่ว่าก็มีแบบซื้อมาอยู่ แต่ว่ามันก็บ่แซ่บปานใด ก็เลยตำเองนะครับ คำใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆ ปลาหมึกกรอบดีดี จะคำหนึ่งครับเพื่อนๆ คำหนึ่งครับเพื่อนๆ ปลาหมึกอันนี้ไปลวกใส่ใบบักกูด บ่ได้กลิ่นคาวเลยครับ มาครับเพื่อนๆ อีกเมนูหนึ่งครับ กุ้ง กุ้งลวก บ่ได้ย่างนะครับ แกะก่อน มันกุ้ง โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับเพื่อนๆ เนื้อก็แน่นอยู่ จากที่สัมผัสอยู่ในมือแล้ว ตัวใหญ่บ่เพื่อนๆ ก่อนอื่น น้ำมะตูมนิดนึง เด็กน้อยอย่าลอกเลียนแบบเลยครับ มาครับ บัดนี้นี่เพื่อน จิ้มตำใหม่ๆเลยเนี่ย น้ำหอมๆ จิ้มถั่วๆ มาครับบัดนี้ ผักแก้มตาม เอาตามจักหน่อย มีความสุขอีหลีเพื่อนๆ ผู้ใดอยากกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ แบบผมนี่ หมดบ่หลายดอก ประมาณ 500 กว่าบาท กินได้สองคน เหลือไว้กินมื้ออื่นนำ มื้อนี้กินบ่หมดดอก นี่ครับเพื่อนๆ ผมมีไฮไลท์อีกเมนูหนึ่งครับเพื่อนๆ กุ้งสดๆ ผมเอาไปแช่ตู้เย็นมาเมื่อกี้นี้ มันเย็นๆ เฮ็ดเป็นกุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เบิ่งว่ามันจะแซ่บปานใดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผู้ใดบ่กินดิบก็ขออภัยด้วยครับ นี่ผมกินให้เบิ่งจั่งซี้ครับ ผมก็มักกินกุ้งแช่น้ำปลานะครับ สดๆเลยครับเพื่อนๆ แก้คาวก่อน เบิ่งว่าเนื้อมันจะหวานปานใดครับ เมื่อกี้นี้ลองแบบดิบ เอ้ย เมื่อกี้นี้ลองแบบสุกไปแล้ว บัดนี้ลองกินแบบซาชิมิเบิ่งครับเพื่อนๆ เนื้อก็หวานไปอีกแบบ เนื้อก็หวานไปอีกแบบหนึ่งครับ ก็แซ่บไปคนละแบบนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ปลาหมึกยาวๆเลยครับ กินได้เบิ่ง ตอนแรกก็ว่าจะย่างแล้วครับ แต่ว่าก็มาฮอดบ้านก็เดิกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เลยขี้คร้าน กินแบบลวกเนี่ยก็ได้อีกฟีลหนึ่งอะนะ กุ้งลวก ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเด้อครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆ EP นี้ผมก็มากินให้เพื่อนๆเบิ่งครับว่ามันแซ่บบ่นะครับ ก็ผู้ใดอยากเฮ็ดกิน ผู้ใดอยากกินก็ไปเฮ็ดตามผมก็ได้เด้อครับ ใช้เวลาบ่โดนครับ ก็ไปลวกเอา ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ EP หน้าคันมีหยังเดี๋ยวผมก็สิถ่ายมาให้เบิ่งคือเก่าครับ EP นี้ผมก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ในช่องกินเที่ยวนำกันแหน่เด้อครับ ให้กำลังใจผมแหน่นะครับ เดี๋ยวผมมีหยังผมก็สิเอามาลงให้เพื่อนๆเบิ่งตลอดคือเก่าล่ะครับเพื่อนๆ EP นี้ผมก็ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ